ธัมมาวุโธวาท หลวงปู่สาครธัมมาวุโธ วัดเวฬุวัน ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี แสดงธรรมเมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศาสนธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ไม่ใช่ของสูเปล่า แต่ตัวเรานี่เป็นคนสูเปล่า คนสูเปล่าคือคนไม่เข้าใจอะไรเลย มีแต่ทิฏฐิมานะเป็นสิ่งที่หุ้มห่อจิตใจอยู่ โดยที่ไม่ได้มองเห็นอรรถเห็นธรรมเลย คำว่าทุกขังอริยสัจจัง ความทุกข์เป็นของที่ไม่เที่ยง ความทุกข์นั่นเป็นของที่ไม่ยั่งยืน
พวกเณรพวกเด็กพวกอะไรต่ออะไรพวกนี้เนี่ย ก็ไม่มีคนเอาภาระ ถ้าเขาไม่รู้จักเรา แล้วพอเวลาปู่ย่าตายายเขาตายไปแล้ววันนี้ เขาจะใส่บาตรเพราะเขาไม่รู้จัก ถ้าเขาคุ้นเคยกับเรา ที่วันก่อนนั้นมามีคนมา ผมโดนตีด้วยครับ ชุดไหนนี่ ชุดไปอยู่เขาใหญ่สองร้อยองค์โหถ้าชุดสองร้อยองค์ไปอยู่เขาใหญ่นี่ โคตรโหด จำชื่อเขาไม่ได้แล้ว แต่ผมโดนตีด้วยครับ แล้วถูกใครตีอาจารย์นบเหรอ อาจารย์มณีครับ ไม่ได้อาจารย์มณีนี่ระวังให้ดี ว่าอะไรได้เอาเลยอาจารย์มณี ท่านไม่ค่อยพูด แต่ท่านมองมองแล้ว ว่า ก้านมะพร้าวซัดเลยเปี้ย จำได้เลยว่าครูบาอาจารย์องค์ไหนตี ชุดไปอยู่ที่ สวนป่าสิริทโล วันนี้เกี่ยวข้องกับว่าวันที่มาแล้วจะได้ลาสิกขา ลาสิกขาไปทำหน้าที่ตัวเอง ไปศึกษาเล่าเรียน ตามขบวนการของชาวบ้าน แต่ตอนที่เรามาอยู่วัดเรามาเรียนแบบของวัด เรียนแบบของวัดนี่คือมาเป็นทายาทพระพุทธศาสนา ทำไมถึงว่าเป็นทายาทพระพุทธศาสนา บริษัทสี่ ที่เป็นทายาทของพระศาสนานั่นก็คือมีภิกษุ มีสามเณร มีอุบาสกอุบาสิกา เนี่ยเป็นทายาทพระพุทธศาสนา พระเจ้าฝาก ธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าไว้กับบริษัทสี่ คือภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกา ที่ว่ามันเจริญ ก็คือเจริญในด้านศีลธรรม เจริญในข้อปฏิบัติ ทำลายตัวสังโยชน์ลงไปได้ นี่ที่ว่าศาสนามันเจริญ ตัวสังโยชน์ก็คือ สักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉาศีลพัตตปรมาส ถ้าเราทำลายสารสังโยชน์สามข้อนี้ได้แล้ว ที่เหลืออีกเจ็ดข้อไม่มีปัญหา เพราะมันไม่มีฐานที่ตั้ง ฐานที่ตั้งของมันก็คือ คำว่าสักกายทิฏฐิ ถือเขาถือเรา ถือว่าเขาต่ำต้อยกว่าเราถือว่าเราต่ำต้อยกว่าเขา ถือว่าเขายิ่งกว่าเราถือว่าเรายิ่งกว่าเขา ในความถือ ถือเขาสิบข้อถือเราสิบข้อ เราจะทำลายมันลงไปได้เพราะเหตุอะไร ขันธ์ห้า ที่เรามีอยู่เรียกว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ วิญญาณในขันธ์ห้านี่เกิดมาพร้อมกับขันธ์ห้าแล้วก็จะดับไปพร้อมขันธ์ห้า ตัวปฏิสนธิวิญญาณคือผู้รู้ห้าอย่าง รู้ว่านี่เป็นรูปเป็นเวทนาเป็นสัญญาเป็นสังขารเป็นวิญญาณ อันนี้เรียกว่าเป็นตัวปฏิสนธิวิญญาณ เณร ในครั้งพุทธกาล สามเณรที่อนุญาตให้สามเณรออกบวช พ่อแม่ให้ใช้ เอาค้อนใส่มือให้ แล้วก็ไปให้เขวี้ยงอีกา ถ้าอีกามันบินให้เอามาบวชได้ ไม่ได้กำหนดด้วยอายุนะ คนมาพูดว่าอายุเจ็ดปีไม่ใช่ ใช้ให้ไปไล่อีกาได้ แค่อีกามันบิน เด็กอายุสามสี่ปีนี่ ก็ไล่อีกาเป็นแล้วให้ไปไล่อีกา พออีกามันบิน ก็ถือว่าเอามาบวชได้ ผู้ที่มีศรัทธาในพระพุทธศาสนามีศรัทธาในการบวช ไม่ได้ว่าอายุเจ็ดแปดปีอย่างพวกที่เราพูดเข้าใจกันนี้ ในทางพุทธศาสนาตำราของพระพุทธศาสนาจริงๆ มันมีตำราหลายเล่ม อันนี้เราก็ต้องดูตำราหลายๆเล่มมาเป็นส่วนประกอบ อย่าง ระหว่างพระเจ้าปเสนทิโกศล กับพระพุทธเจ้า สนทนากันอยู่ เวลาบ่าย แล้วก็มีนักบวช หลายลัทธิ ที่พระเจ้าปเสนทิโกศลนั้นส่งออกไปสืบราชการ ในตามหัวเมืองต่างๆ พอเวลาเขากลับมาก็จะเข้าไปรายงาน พอกลับมาก็ไปเป็นฆราวาสธรรมดาแต่ตอนออกออกจากพระราชวังไป ไปเป็นนักบวช แล้วก็ถามผู้เจ้าว่าทูลถามผู้เจ้าว่านักบวช ที่เดินไปนี่ ระหว่างองค์ที่หนึ่งถึงองค์ที่สิบ มีองค์ไหนได้เป็นอริยะบ้าง ผู้เจ้าไม่ได้พูดเลย ผู้เจ้าบอกว่า ใครก็ตาม ที่มันดำเนินตามแนวทางของอริยมรรค อริยมรรคที่ประกอบไปด้วยศีลสมาธิปัญญา พระอรหันต์จะไม่ว่างไปจากโลกนั่น ตำราของผู้เจ้าบอกว่าพระอรหันต์จะไม่ว่างไปจากโลก ถ้ามาเดินเนินตามแนวทางของศีลสมาธิปัญญาอยู่ อย่างพวกเราที่มาดำเนินกันอยู่ ไม่มีความสงสัย ในความเป็นอริยะ สามารถเป็นอริยะด้วยกันทั้งหมดเป็นพระด้วยกันทั้งหมด จะเป็นอุบาสกอุบาสิกาเขาก็เรียกว่าพระ พระอะไร พระโสดาบอกหรือพระสกิทาคาพระอนาคาพระอรหันต์ ถ้าเป็นพระที่ไม่ใช่สาวก พระมีสองรูปแบบ พระอริยะที่ไม่ใช่สาวก หรือเป็นพระอริยสาวก พระอริยะที่ไม่ใช่สาวก อย่างอนาถบิณฑิกาเศรษฐี นางวิสาขาพระเจ้าพิมพิสาร หมอโกมารภัจ เป็นพระอริยะที่ไม่ใช่สาวก นางสุปวาสากุลธิดา ก็เป็นพระอริยะที่ไม่ใช่สาวก คือทำลายสังโยชน์เบื้องต่ำได้ทั้งหมด สกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาส ก็เป็นพระอริยะขึ้นมา พอเป็นอริยะแต่ไม่ใช่สาวก คือไม่ได้ออกบวชตามเสด็จพระพุทธเจ้า ก็เลยไม่ได้เป็นพระอริยสาวก เป็นพระอริยะเหมือนกันแต่ไม่ใช่สาวก ส่วนพระอริยสาวกบัดนี้ พอเราฟังธรรมเข้าใจในธรรมะคำสั่งสอนของผู้เจ้าแล้วเนี่ย ออกบวชตามเสด็จผู้เจ้า ออกไปถือศีลกินเจ หรือปฏิบัติตัวตามสมควร อยู่ในวัด คือเป็นอนาคาริก เป็นบุคคลที่ไม่มีบ้าน ก็เรียกว่าอนาคาริก สมควรจะฝึกหัดอบรมตัวเอง พอได้นิสัยขึ้นมาแล้วก็บวชเมื่อภายหลัง แต่เป็นพระอริยะมาก่อน แล้วก็มาบวชเมื่อภายหลังถึงได้ ภายหลังมาเป็นพระอริยสาวก ออกบวชตามเสด็จผู้เจ้า ถ้ามีความเลื่อมใสศรัทธา ในพระไตรสรณคม ในเบื้องต้น ภายหลังมาก็มาทำความภาคความเพียร ทำลายตัวทิฏฐิมานะอาสวะกิเลส ให้มันสิ้นออกไปจากใจ ทำลายความโลภความโกรธความหลง อวิชชาภพชาติต่างๆให้มันขาดไปจากใจ แล้วภายหลังมาก็ออกบวชอย่าง ลาทพราหมณ์ เนี่ยบวชในสมัยลาทพราหมณ์บวชกับพวกเราบวชอยู่ทุกวันนี้บวช ตามประเพณีอันเดียวกัน ลาทพราหมณ์ก็บวชด้วย บอกกรรมฐานห้า แล้วก็ บอก ให้พิจารณากรรมฐานห้าตามความเป็นจริง บอกการนุ่งการห่มบอกอะไรเหมือนกันหมด มาถึงปัจจุบันนี่ ก็มาบวชด้วยจตุตกรรมแบบบอกกรรมฐานห้า ออกชื่อพระอุปัชฌาย์ออกชื่อผู้บวช เหมือนกัน ลาทพราหมณ์นี่ ออกธุดงค์กับพระสารีบุตรเป็นพระอุปัชฌาย์ พอกลับมาพระสารีบุตรพากลับแวะกลับเข้ามาหาผู้เจ้า ผู้เจ้าจะถามถึงว่าลูกศิษย์สัทธิวิหาริกผู้เฒ่าของท่านเป็นยังไง กลับมาครั้งที่หนึ่ง ตอนนี้ท่านกำลังทำลายตัวสังโยชน์เบื้องต่ำ คือตัวสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาส ขาดไปได้แล้วบางส่วน กำลังจะทำให้เด็ดขาด พอกลับมาครั้งที่สอง ทำลายเป็นพระสกิทาคา พอกลับมาครั้งที่สาม ได้เป็นพระอนาคา พอกลับมาครั้งที่สี่ บอกว่าตอนนี้ท่านเป็นพระอริยสาวกที่เป็นพระอรหันต์แล้ว เป็นผู้ขาดจาก ขาดจากไอ้ กิเลสแล้วแยกตัวออกระหว่างกิเลสกับใจ ทำลายตัวทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสให้สิ้นเชิงนั่น พระ พระสารีบุตรพากลับมาเยี่ยมผู้เจ้า ผู้เจ้าก็อนุโมทนาทุกครั้ง ว่าท่านเป็นผู้ถึงแม้จะบวชเมื่อภายแก่ แต่ท่านก็เป็นผู้มีความภาคความเพียร น่าสรรเสริญ ผู้เจ้าก็อนุโมทนา ต่างกัน กับคนในยุคปัจจุบัน บวชแบบเดียวกันเนี่ย ให้พิจารณาให้เห็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ พิจารณาเห็นอาการต่างๆผมขนเล็บฟันหนัง นี่ที่เราเรียนมาจากพระอุปัชฌาย์ ก็เอามาพิจารณา ทุกคนมีหนังเป็นสิ่งที่หุ้มห่อร่างกาย ทดลองดูซิว่าลองหลับตานึกดูว่าถ้าไม่มีหนังเป็นที่หุ้มห่อร่างกายนี่ คนจะมีความรู้สึกยังไง กับคนคนนั้น จะกล้าเข้าไปนั่งใกล้ไหม เพราะเป็นแมลงหวี่แมลงวันมันจะตาม ดูดกินน้ำเหลืองน้ำหนอง เป็นสิ่งที่สกปรกนั่นเพราะไม่มีหนังเป็นที่หุ้มห่อ เดี๋ยวนี้มันมีหนังเป็นที่หุ้มห่อขนาดนั้นยุงมันยังตามรังควานเลย ทั้งยุงลายทั้งยุงอะไรตัวอะไร มันตาม กิน นั่น ฉะนั้น ร่างกายของเรานี่ประกอบไปด้วย สิ่งต่างๆแล้วก็ว่ากันทุกวันอายังโคเมกาโย กายของเรานี่แหละ หรือเราพูดแบบไหน เราทำความเข้าใจในความเป็นอยู่ของเรามากน้อยแค่ไหน ฉะนั้นวิธีการปฏิบัติหรือวิธีการทำความเข้าใจ ในศาสนธรรมคำสั่งสอนของผู้เจ้านั้น ศาสนธรรมคำสั่งสอนของผู้เจ้าไม่ใช่เป็นของสูญเปล่า แต่ตัวเรานี่เป็นคนสูญเปล่า ทั้งๆ ทที่เรามา ถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เหมือนกัน แต่ตัวเราเป็นคนสูญเปล่า เป็นยังไงที่ว่าเป็นคนสูญเปล่า ก็ไม่เข้าใจอะไรเลย มีแต่ทิฏฐิมานะเป็นสิ่งที่หุ้มห่อจิตใจอยู่ โดยที่ไม่ได้มองเห็นอรรถเห็นธรรมเลย คำว่าทุกขังอริยสัจจัง ความทุกข์เป็นของที่ไม่เที่ยง ความทุกข์นั้นเป็นของที่ไม่ยั่งยืน เราอยู่นั่งนานๆก็เห็นทุกข์แล้ว เดินนานๆก็เห็นทุกข์แล้ว นอนนานๆก็ลองดูสิอย่าให้มันหลับตอนที่มันนอนอยู่ได้ทุกวันนี้เพราะมันหลับ จิตไปตกโมหะสมาธิ ลองนอนแต่ไม่ให้มันหลับลองดูสิ นอนกลางกองไฟซะเลยยังจะดีกว่า ความทุกข์ของมัน ก็ดูที่คนไปทำอัตกรรมวิบากไปกระโดดน้ำตายไปทำอะไรผูกคอตาย ก็เพราะนอนไม่หลับ แต่แท้ที่จริงแทนที่จะมาแก้ให้เห็นและให้วาง วางความทุกข์ที่มันมีอยู่ที่ใจของเรา จะได้เป็นพระอริยบุคคลซ้ำไป แต่ไม่มีทางที่จะมาแก้ เลยเลยหาทางแก้ตัวเองไม่ได้ ปล่อยให้ความทุกข์นั้นมันย่ำยีจิตใจ ไปเสียเปล่าทั้งๆ ทที่มันเป็นธรรมะคำสั่งสอนของผู้เจ้าแท้ๆนะ คำว่าทุกขังอริยสัจจัง เราประกอบความเพียรต้องให้มันข้ามทุกข์ไปได้ ทำไปจนกว่ามันจะไม่มีทุกข์ ถึงว่า ถึงที่สุดของทุกข์นั่น เมื่อถึงที่สุดของทุกข์แล้วทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสมันก็ สิ้นไปหมด เพราะเราไปถึงที่สุดของทุกข์แต่นี่เราไปเพราะให้มันเกิดทุกข์เท่านั้น สะสมแต่ความทุกข์แต่ละวันแต่ละวัน แล้วก็ว่าตัวเอง มีแต่ความทุกข์ไม่มีความสงบ แล้วจะให้มันสงบไปไหน พวกที่สงบก็ไปวัด ไปวัดธาตุทองบ้างไปวัดเทพศิรินทร์บ้าง ไปวัดพระศรีมหาธาตุบางเขนบ้างหรือไปวัดใหญ่ๆแถวนี้ก็มี เนี่ยพวกความสงบ สงบแล้ว ก็เลยได้ไปวัดอย่างนั้นนั่น คนไม่ตายมันจะต้องมีความนึกความคิดบ้างสิ มันจะต้องมีเวทนาบ้างเพราะมันเป็นสมบัติของเรา รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ มันเกิดมาพร้อมกันแล้วมันก็จะดับไปพร้อมกัน ตามอายุไขของมัน มันมีอายุไขของมันอยู่ อย่างยุคปัจจุบันนี่ไม่ถึงสองสามร้อยปีเลย ร้อยปีนี่ก็เต็มที่แล้ว ฉะนั้น เราจะมานั่งบ่นว่ามันมีแต่ความฟุ้งซ่าน ก็มันอยากจะรู้อยากจะเห็นก็ไปคิดดูสิ มันอยากเห็นอะไรมันอยากเห็นธรรมมันอยากรู้ธรรม เพื่อจะวางความเป็นอยู่ของธรรม ให้เป็นอิสระของตัวเอง แค่นั้นเนี่ยที่มันคิดมันนึกมันปรุงมันแต่งเพื่อให้มันเกิดเกิดเป็นความอิสระของตัวเอง แต่ตัวเองก็มาว่ามันไม่ดีแล้วจะให้มันดีขนาดไหน คือ ความที่เราเป็นคนสูญเปล่า ความที่เราเป็นคนที่ ไม่มีความสำนึกในความเป็นคน ลองดู มาคิดดูทุกวันนี้ ก็ดูไปตามถนนหนทาง ไปในบ้านในเมืองไปที่ไหนต่อที่ไหนต่างๆ เดินอยู่ทุกวันนี้ต้องระวัง ว่าไอ้คนที่มันจะเดินสวนเราเนี่ยมันจะทำอะไรบ้างหรือเปล่า หรือมันจะล้มทับเรา นั่นน่ะ มันอยู่ด้วยภัยอันตรายรอบด้านทุกวันนี้ ไม่ว่าที่ไหนก็ตามในโลกนี้ไม่มีที่ปลอดภัย มีแต่ภัยอันตรายเกิดขึ้นรอบทิศ กรรมคือการกระทำนั่น มันไม่ลืนหูลืนตาเลย มันทำกันล่ำไป พอทำกันล่ำไปแล้วกรรมมันก็ให้ผลนะบัด ภัยอันตรายมันก็เกิดขึ้น ก็แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไร เมื่อภัยอันตรายเกิดขึ้นเราจะอยู่ใน ท่ามกลางของภัยอันตรายนั้นได้ยังไง เราก็ต้องมีวิชาความรู้ เราจะเกิดอะไรก็ตามภัยอันตรายที่มันเกิดขึ้นมาเรา ไม่ใช่เป็นคนที่เป็นภัยเป็นอันเวร เป็นบาปเป็นกรรมเราเป็นคนที่ไม่มีบาปไม่มีกรรมไม่มีภัยไม่มีเวร เราก็หาทางป้องกันตัวของเรา ถ้าหากเราป้องกันตัวเราได้แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นมาก็เป็นเรื่องธรรมดาของสัตว์โลก จะเกิดเป็นเรื่องความเป็นความตายจะเกิดเป็นเรื่องอะไรก็เป็นเรื่องธรรมดา ก็เมื่อวันก่อนนั้นพูดถึง คนท้องที่เขาจะมาคลอดที่บ้านแม่ มาถึงเป็นฝนตกหาใหญ่ข้ามน้ำไม่ได้ ก็เลยพักอยู่ที่ตลิ่งอีกฝั่งหนึ่ง พอฝนตกหาใหญ่มา น้ำหลากมา แต่พอตลิ่งพออยู่ได้อีกฝั่งหนึ่ง สามีก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเราจะไปหากิ่งไม้ มาปูนั่งกัน ปูนั่งปูนอนกันรอให้วันรุ่งขึ้นมามันสว่างแล้วก็จะได้เห็นทิศ ทิศทาง ที่เราจะข้ามน้ำยังไง พอสุดท้ายมาสามีไปหากิ่งไม้ ก็ไปดูที่จอมปลวก นึกว่ามันจะเป็นที่พักที่อะไรได้ ที่ไหนได้ไปเจองูเห่ากัดเอาซะ ไม่รู้จะทำยังไงกับมันน่ะมันกำคอมันไว้เลย แล้วก็ตายงูเห่าก็ตายสามีก็ตายเพราะพิษงู พอตอนเช้ามา พอดึกสงัดมาเกิด คลอดขึ้นมา สามีก็ไม่อยู่ อยู่กับลูกคนโตอีกคนหนึ่ง ก็เลยคลอดอยู่คนเดียวนั่นแหละ คลอดอยู่นั้นก็คลอดอยู่นั้นจะทำยังไง พอสามีไปตั้งแต่ไปหาใบไม้ก็ไม่กลับมา เราก็ได้แต่บ่น ได้แต่คิด พอคลอดก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองเพราะเคยคลอดมาแล้วลูกคนหนึ่งแล้ว ก็ทำหน้าที่ของตัวเอง เสร็จมาแล้วตอนเช้ามา ก็ให้ลูก ดูน้องอยู่ แล้วก็เดินดูหาสามีไปเห็นจอมปลวกเอ้า สามีโดนงูกัดตายไปแล้ว งูก็ตายเพราะสามีกำคอมัน ตายติดกันอยู่นั่น สุดท้ายมาทำยังไง สามีก็ตาย แล้วก็จะเดินข้ามน้ำ เอาลูกคนเล็กวางไว้ก่อน ให้คนโตมันเฝ้า พอสุดท้ายมา ก็เดินข้ามน้ำไป หันหันหันหน้ากลับมาอ้าวเห็นไอ้เหยี่ยว มันเฉี่ยวลงมาจะรับลูกจะเอาลูกไปกิน ก็ยกไม้ยกมือร้อง ไอ้ลูกคนโตนั่นก็นึกว่าแม่เรียกวิ่งลงไปหาน้ำเลย ไหลไปกับน้ำเสร็จ ลูกคนเล็กก็โดนไอ้เหยี่ยวเฉี่ยวเอาไปกิน น่า พอข้ามน้ำไป บ้านพ่อแม่ หายไปทั้งหมู่บ้านเลย นั่นมันเคยมีมาก่อนแล้วเรื่องภัยพิบัติ อ้าวพ่อก็ตายแม่ก็ตาย ญาติพี่น้องไม่มีใครเหลืออยู่เลย คนทั้งหมู่บ้าน ถูกน้ำหลากไปหมดทั้งหมู่บ้าน ก็บ่นเพ้อฝันอยู่นั่นแหละบัดนี้ พ่อแม่ ก็ไม่รู้ไปไหนน้ำหลากทั้งหมู่บ้าน ญาติพี่น้องก็น้ำหลากไปทั้งหมู่บ้าน สามีงูกัดตาย ลูกคนโตวิ่งตกน้ำไป ลูกคนเล็กไอ้เหยี่ยวเอาไปกิน ไปงมหาลูก เสื้อผ้าหลุดหมด ไม่เหลืออะไรติดตัวเลย นี่พอเหนื่อยเต็มที่แล้วก็ขึ้นมา ไม่รู้จะทำยังไง ลูกก็ไม่รู้ไปถึงไหนแล้ว ก็เดินเพ้อฝันไปอย่างนั้นแหละ ลูกตาย ตกน้ำตาย สามีงูกัดตาย ลูกคนเล็กเหยี่ยวเอาไปกิน พ่อแม่น้ำหลากไปทั้งหมู่บ้าน ก็เดินเพ้อไปอย่างนั้น ไม่มีเสื้อผ้าติดตัวเลย พอไปถึงอีกหมู่บ้านหนึ่งที่เขาน้ำไม่หลากน้ำไม่ท่วม เขาก็เลยเอาเสื้อผ้ามาให้ใส่ ไม่รู้เขาจะเอาไปไว้ที่ไหนก็เลยเอาไปฝากไว้กับภิกษุณี ในเชตวัน ตอนค่ำมาก็นั่งเพ้ออยู่นั่น สามีตายลูกตาย พ่อแม่ตาย พอตอนเช้ามากินข้าวกินข้าวเสร็จแล้วเขาถึงเอาไปเฝ้าพระเจ้า พระเจ้าว่าทุกข์ที่มีอยู่แล้วนี่มันพอหรือยัง หรือจะหามาเพิ่มอีก หรือจะแบกมันไปถึงไหนอีก หรือจะวาง ถ้าวางมันก็ได้ วางมันลงไปเลย ทิ้งมันไปเสีย เรื่องตายก็ตายไปแล้ว เราเป็นคนที่ยังมีชีวิตอยู่เราก็อยู่ไป เพราะเรื่องคนตายก็คือตายมันเป็นเรื่องธรรมดาของสัตว์โลก เธอก็วาง วางจิตตกเข้าสู่กระแสแห่งมรรค ทำลายอาสวะกิเลสสิ้นไปได้หมดเลย ในอาสนะเดียว ทำลายสังโยชน์ไปได้ทั้งสิบข้อ แล้วภายหลังมาก็บวชเป็นภิกษุณีสงฆ์ นั่น ทุกข์ถึงที่สุดของทุกข์ เราทุกวันนี้มันยังไม่ถึงที่สุดของทุกข์กันสักคน มันก็เลยยังวางไม่ลง เราต้องไปให้มันถึงที่สุดของทุกข์ให้ได้ เมื่อมันไปถึงที่สุดของทุกข์แล้วมันก็วางได้ ฉะนั้นถึงว่าผู้ปฏิบัติ ทุกวันนี้ไม่ยอมที่จะเข้าไปสู่ สมรภูมิของการรบ เราต้องประกาศตัวลงไปรบกันเลย ระหว่างพญากิตราชกับพญามารซัดกันเลย ไม่แพ้ก็ชนะไม่ชนะก็แพ้มีอยู่แค่นั้น คราวนี้เราแพ้มันไม่เป็นไรคราวหน้าเราต้องรบใหม่ มีอยู่แค่นั้น ต้องไปให้ถึงที่สุดของทุกข์ให้ได้ เมื่อเราไปถึงที่สุดของทุกข์เราก็วางได้ ถึงว่าวิริเยทุกขมัจเจติ บุคคลจะล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร เนี่ยมีมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาล ก็ว่าจะล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร มันจะต้องเพียรขนาดไหนที่ว่าจะให้มันข้ามทุกข์แค่นั้น ไม่ต้องไปคิดอะไรมันมาก
ขอเชิญทุกท่าน ร่วมกิจกรรมฟังธรรม และพิธีบำเพ็ญกุศลน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เนื่องในวันวิสาขบูชา วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ณ ศาลาวัดเวฬุวัน ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ร่วมทำบุญถวายปัจจัยสนับสนุน โครงการของหลวงปู่สาครธรรมวุโธได้ที่ ธนาคารกรุงไทยสาขาทองผาภูมิ เลขที่บัญชี เจ็ด หนึ่ง แปด ศูนย์ สาม หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง